สาวโตโยต้าเฮลั่น หยิบลอตเตอรี่มาตรวจถึงช็อก ถูกหวยรวย สิบสอง ล้าน เพื่อนแห่ยินดี วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ โดยรางวัลที่ หนึ่ง ออกหมายเลข สี่สองสี่หกศูนย์สาม ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพหญิงสาวโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข สี่สองสี่หกศูนย์สาม จำนวน สอง ใบ รับเงิน สิบสอง ล้านบาท พร้อมกับระบุข้อความว่า โฉมหน้าคนถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ แชทเด้งหนักมาก ยินดีกับลูกค้าอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก สำหรับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง จำนวน สิบสอง ล้าน เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายรถบริษัทโตโยต้านครนายกสาขาองครักษ์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ